ครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผม จะปีใหม่แล้วครับผมพอดีผมมาฉลองปีใหม่นะมาดูว่ามีอะไรมาบ้าง อันนี้ก็มีน้ำหนึ่งขวดนะ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมจะจัดไปวางไว้ดูก่อนว่ามีอะไรมาบ้างวันนี้ครับผม เนี่ยเตรียมเตาเรียบร้อย <laughs> มีครบมีครบ มีน้ำหนึ่งขวด ก็น้ำดื่มนะ แล้วก็เดี๋ยวไปยกมาทีเดียวดีกว่าเนาะจะง่ายหน่อย เรียบร้อยครับผม มาดูกันมาเช็คดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็น ปลาสลิดนะที่คุณป้าส่งมาให้ผม มาถึงเมื่อวาน อันนี้เอามาจากบ้านตอนนี้อันนี้ก็เอามาจากบ้าน อันนี้จะย่างเพิ่ม จะย่างแล้วนะย่างแล้วนะ เนี่ยปลาสลิดแล้วก็ ไอ้น้ำพริก อันนี้จะเป็นแกงนะตัวนี้นี่ อันนี้เอามาจากวัด <laughs> เอามาจากวัด <laughs> เมื่อเช้าเดี๋ยวจะอุ่น ก็มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มาจากวัดเหมือนกัน เมื่อเช้าซื้อส้มมาโลนึงนะโอ้ไม่ใช่โลนึงสิ3 โล 100มาให้แม่ด้วย ปีใหม่ก็ฉลองได้กินส้ม กัน ก็เดี๋ยวจะเตรียมย่างตรงนี้เลย ไม่ใช่ย่างหรอกจะอุ่นอุ่นไอ้แกงที่มาจากวัดนี่แหละเมื่อเช้านะไปทำบุญที่วัดก็ได้แกงมาด้วย <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมก็สวัสดี คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วย บรรยากาศดีมาก ก็ในช่วงนะครับผมยังไม่ถึงปีใหม่แต่ก็จะถึงปีใหม่แล้วก็ อีกไม่กี่ชั่วโมงครับ ผมก็จะเป็น ปีหน้าเนาะก็ ขอบพระคุณนะครับ ผมขอบพระคุณทุกท่านด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็พี่สาวพี่ชายทุกท่านนะครับ ผมที่ช่วย ให้ผ่านพ้นมาได้อีกหนึ่งปีครับผมก็ขอบคุณที่ท่านช่วยรับซื้อชมจากผมไป อาจจะเป็นชมที่ไม่ค่อยงามแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ผมที่ช่วยเหลือก็ให้ผ่านมาได้อีกหนึ่งปีนะครับผมก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณที่ ให้ได้อยู่ต่อเนาะขอบคุณมากๆเลยผมเองก็ ไม่มีอะไรมากมายนะที่ก็อยู่แบบนี้นะก็ไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์พรุ่งนี้เช้าก็ไปทำงานแต่เช้าด้วยพรุ่งนี้ไปทำงานครับผมก็ ปีนี้ก็ผ่านเข้ามาได้พอดี ปีนี้ของก็ทุกปีไม่มีอะไรพิเศษนะในทุกๆปีก็แบบนี้แหละแต่ว่าทุกปีผมไม่ได้มานั่งกินแบบนี้หรอกนะมีปีนี้ก็โชคดีหน่อย มีคุณป้าส่งปลาสลิดมาให้ สองถุงแล้วก็มี อะไรนะ หอเจโป๊ะรสหวานด้วยแล้วก็มีน้ำพริกมาให้ด้วย ขอบพระคุณคุณป้ามากคุณป้าก็ส่งมาหลายครั้งด้วยขอบคุณมากๆครับผมคุณป้าครับ ก็อันนี้ผมซื้อส้มมาเมื่อเช้า นะให้แม่ ก็ที่บ้านไม่มีนะไม่มีกิจกรรมอะไรพิเศษนะก็พ่อแม่ก็ไม่สบายด้วย ก็ ยังไงก็โชคดีแล้ว <laughs> ที่หนึ่งปีที่ผ่านมาได้ครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือผมมา ก็ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เริ่มปีใหม่กันนะครับผมก็เริ่มต่อไว้อีก ตรงนี้ก็ นะ ภูมิใจนำเสนอที่นั่ง <laughs> แก ตอนนี้แสงสะท้อนส่องมา ก็ไม่ วาระเศรษฐีนะเศรษฐีจะพูดถูกไหมจะขึ้นปีใหม่ผมก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมให้คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงนะครับผมพี่สาวพี่ชายทุกท่านให้มีแต่ความสุขความสุขความ เจริญนะครับผมแล้วก็ให้มีแต่สุขภาพที่สมบูรณ์สมบูรณ์แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกท่านด้วยครับผมก็ สาธุนะครับผมสาธุด้วยครับผม ก็ผมก็พูดไม่ค่อยถูกนะ <laughs> เอาจริงๆเป็นคนที่ชอบพูดนะแต่ว่า ถ้าพูดแบบนี้จริงๆก็พูดแบบถ้าพูดแบบเป็นทางการหน่อยอาจจะพูดไม่ค่อยถูกไม่ค่อยจริง ก็ประมาณนั่นแหละ ก็แก่ไปอีกหนึ่งปี <laughs> แก่เพิ่มได้แก่ๆอีก ต่อไปอีก <laughs> ก็โชคดีนะได้ พอดีผมก็ไม่มีเพื่อนกับเขานะเพราะอายุ ก็ อายุมากอะก่อนที่เป็นเพื่อนเขาก็มีครอบครัวกันหมดแล้วก็ผมก็เลย เป็นคนที่ไม่มีเพื่อน <laughs> ก็เลยมีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงนั่นแหละคอยเป็นเพื่อนนะคอยพูดคุยด้วยคอยส่ง กำลังใจให้ในช่องทางไลน์ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ก็ อยู่แบบนี้ ก็มีความสุขนะในสิ่งที่ทำในสิ่งที่อยู่นะก็มีความสุขแบบนี้แหละเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ ตัวเองก็ ไม่ต้องการอะไรมากมายนะในชีวิต ตัวเองก็ไม่ได้ต้องการอะไรก็ ขอแค่มีกิน ไปทุกวัน <laughs> มีกินก็การชมไม่งามนะผมก็ไม่ไหวผมเก็บขาผมทำไม่ค่อยได้แล้วก็ผมก็ทำงานด้วยก็เลิกงานมาถึงได้รดน้ำต้นไม้บ้างทำบ้างช่วยชมผมอย่างงามก็ช่วงหน้าฝน <laughs> ช่วงนี้ไม่งามหรอก ก็เลยไม่ได้ขายนะครับผมไม่ได้ขายก็เลย ก็มีถามมาว่าไม่ขายเลยอุ้ยใครช่วยอยากขายอยากขายผมอยากขายมากๆเลยก็ ต้องเอาเงินไปซื้อยาให้แม่ด้วยเพราะว่า แม่ก็จะเป็นต้องใช้ยาด้วยว่า มันขายไม่ได้เนาะ <laughs> ขายไม่ได้ก็เลย ไม่ต้องขายแหละนะขายไม่ได้ก็มาขายให้ดูบ้าง ก็มีบางท่านอาจจะรำคาญ <laughs> ถ่ายทำไมไม่ขายมันถ่ายทำไม ก็ขอโทษด้วยบางต้นก็มีอย่างละต้นต้องเอาไว้ทำงานต่อไปไม่งั้นก็ถ้าทำใหม่ กว่าจะผสมได้ใหม่อีกมันก็ใช้เวลานานหลายปีครับผมก็เลย ต้องเก็บไว้บ้างต้นสองต้นไม่เยอะหรอก รู้สึกปวดแขน <laughs> แขนผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะติดเตานะทำอะไรตรงนี้แหละกินนะก็ปีนี้ก็ยังโชคดีนะ ถึงจะเป็นกับข้าวที่วัด ก็เป็นกับข้าวที่ดีนะสำหรับครอบครัวผม ก็นี่มีปลา ติดโลนวลด้วยคุณป้าส่งมาให้ อันนี้ แบ่งหันไม่กินนะแบ่งกินกันที่บ้านแล้วก็เอามาไว้นี่ด้วย ตัวใหญ่แบบนี้เลยเห็นไหมนี่ <laughs> ใหญ่มากๆเลยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะย่างต่อ เอาถ่านมาอยู่นะเดี๋ยวติดไฟ ก็มาเท่านี้แหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมต้องไปทำงานนะแดดส่องตาผม <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณที่ ยังอยู่ด้วยกัน <laughs> ยังอยู่ด้วยกับผม ก็ขอบคุณที่ ช่วยเหลือมาทำให้ผมผ่านมาได้อีกหนึ่งปี <laughs> อีกหนึ่งปี ก็ จะไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> นอกจากคำว่าขอบคุณ ก็มาฉลองปีใหม่ด้วยกันนะครับผมมา ฉลองต้อนรับช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยกันเองไม่เคยไปเที่ยวไหนหรอก <laughs> ไม่เคยไปเที่ยว อยู่แต่บ้านทำงานแล้วก็อยู่บ้านนะไม่ได้ไปไหนหรอก ก็อยู่คนเดียวแหละนะ ไม่ต้องมองหาใครหรอกไม่มีคู่ชีวิตกับเขา <laughs> มีลูกชายไอ้เป้าเป็นแมวกับไอ้เบาเป็นสุนัขแต่ว่าสองตัว ไม่มา <laughs> ไม่เคยมาทุ่งนาเลย ให้มาไม่ยอมมาเพราะว่ามันจะมีสุนัขฝูงหนึ่งดักตรงนั้น มันไม่กล้ามา ก็เลยไม่ได้มาด้วย ก็จะอยู่ ประมาณสัก2 ทุ่มก็จะกะว่าจะนั่งเล่นหน่อยนั่งเล่นหน่อย มีโอกาสได้นั่งเล่นตรงนี้ก็ มันมีความสุขนะตรงนี้ตรงที่ทำเอาไว้แล้วก็ จะได้นั่งกินข้าว ดูดาวไปประมาณนั้นบนท้องฟ้า <laughs> ยังพี่มีดาว โอเคคลิปนี้ยาวมากแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านด้วยขอบคุณมากครับผมขอบคุณสวัสดีครับ